เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ตรงตามรูปเลย ต้อง ตอนนี้ ใกล้หายแล้วเนาะกินข้าวได้อยู่เนาะ ครับ กินข้าวได้ปะ ก็เหมือนกันนะเต่าตอนนี้เนาะ เพราะว่าหายเลยเนาะเออ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงไข้เลือดออกเนาะเพราะว่าการป้องกันเนี่ยจะดีที่สุดการป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดจะดีที่สุดแต่ว่าทีเนี้ยเมื่อเขาป่วยแล้วเราก็ต้องคือคนที่ป่วยเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีเชื้อ ไข้เลือดออกอยู่ถ้ายุงจะกัดคนที่ป่วยแล้วก็ไปกัดต่อที่อื่นเนี่ยก็จะทำให้คนอื่นก็จะเป็นการแพร่เชื้อไปด้วยเราก็เลยต้องการให้กางมุ้งเนาะทีนี้กางมุ้งอย่างเดียวมันก็ดูธรรมดาไปฉะนั้นเราก็มาผนวกกับแง่ของการรักษาก็คือทำยังไงให้มุ้งมันดูมีคุณค่ามากกว่าความเป็นมุ้ง ฉะนั้นเราก็เลยใส่สีให้มุ้งมุ้งเนี่ยก็จะมีสีขาวก็คือระยะที่เขาเป็นไข้อยู่เนาะก็เฝ้าระวังตามตามแนวทางการรักษานะคะส่วนสีชมพูเนี่ยก็คือเป็นระยะวิกฤตซึ่งเราจะต้องให้ความดูแลใส่ใจเป็นพิเศษเพราะว่าคนไข้เนี่ยจะแย่ก็แย่ในช่วงมุ้งสีนี้นะคะสีชมพูนี้ก็คือเราจะต้องมาให้ความรักความเอาใจใส่เขาบ่อยหน่อยมากหน่อยก็คือทำให้เขาก็จะได้เป็นการทำให้มันมีส่วนร่วมในในการรักษาด้วยญาติเขาจะรู้ว่าเมื่อสีชมพูแล้วพยาบาลก็จะต้องเข้ามาพบเขาบ่อยหน่อยนะคะแล้วก็ได้ ต้องมาดูแลวัดความดันวัดชีพจรอะไรอย่างเงี้ยบ่อยทุกประมาณบางคนทุกหนึ่งชั่วโมงบางคนทุกสองชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องได้ให้ความใส่ใจมากแล้วก็เลยให้เป็นสีชมพูส่วนสีเขียวก็คือด้านนู้นเนี่ยก็จะเป็นระยะพักฟื้นนะคะก็คือใกล้หายละเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
ทำมานานแล้วยังครับ
ทำมาตั้งแต่ช่วงเริ่มเริ่มที่จะมี ช่วงไข้เลือดออกที่มันระบาดก่อนหน้านี้เหตุผลที่เราเอามุ้งมาเนี่ยเนาะเพราะว่าตอนนั้นในคนไข้อำเภอเชียงคานยังไม่ค่อยมีไข้เลือดออกแต่จะมีจากต่างประเทศมาเยอะ ต่างประเทศจากลาวเนี่ยค่ะข้ามมารักษาฉะนั้นเมื่อเขามาปุ๊บแต่ก่อนเราไม่มีเชื้อเนาะพอยุงเออจากไข้เลือดออกจากลาวมาเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เขา ถูกยุงกัดเพื่อยุงกัดปุ๊บมันจะมาต่อที่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่เราก็อาจจะมีการ ติดไข้เลือดออกจากคนไข้ได้ด้วย หรือไม่ก็คือตัวญาติคนอื่นเตียงอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือยุงมันก็จะแพร่ไปได้ เราก็เลยต้องกางมุ้งเพื่อป้องกันค่ะ
ก็คือเพิ่งเริ่มฤดูกาลนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ฤดูกาลไข้เลือดออก
ครับแล้วมีผลต่อทางจิตใจของผู้ป่วยหรือว่าญาติยังไงบ้างครับ
ก็ก็คือเราเน้นเรื่องของเขาก็รู้สึกดีที่เออมันได้ป้องกันด้วย แล้วก็การมีส่วนร่วมเนาะ ส่วนร่วมของการรักษาไม่ว่าจะญาติด้วย ตัวคนงานของเราก็จะได้รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นในการรักษาหน่อย เอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนมุ้งละเนาะ พยาบาลเขาก็จะได้สื่อสาร มันเป็นการสื่อสารกันด้วย แล้วทุกคนก็จะเป็นการเตือนใจให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยแหละคือไข้เลือดออกจะต้องมีการดูแลประมาณนี้ค่ะ
รู้ไหมเนี่ยเป็นยังไง
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามุ้งนี่ก็จะช่วยป้องกันยุงไม่ให้ ไม่ให้คนป่วยอะค่ะ โดนยุงกัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนน่ะค่ะ
รู้สึกว่าลูกหายเร็วกว่า
ค่ะ อือ ค่ะ น่าจะหายเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าปลอดภัย ยุงก็ไม่ ไม่สามารถมาทำอะไรคนป่วยได้อะค่ะ ค่ะ
ที่เป็นสีสีอย่างเงี้ยเราตอนแรกเรา ยังสงสัยไหม
สงสัยค่ะ สงสัย ก็เลยถามคุณหมออะค่ะว่า ทำไมต้องสีนั้นสีนี้อะค่ะ แล้วดีหมอบอกว่า ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะรอไข้ค่ะ คือว่ารอ ค รอดูไข้อะค่ะ ค่ะ
เคยเห็นที่ไหนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ นี่ครั้ง ที่นี่ครั้งแรกเลยค่ะ ค่ะ
รู้สึกดี
ค่ะ รู้สึกดีค่ะ ลูกก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ค่ะ ดีมาก ๆ เลยค่ะ เยี่ยม <chuckles>